บาซิม อิบนุอิสฮัก เจ้าพร้อมที่จะละทิ้งตัวตนที่เจ้าเคยเป็นหรือไม่
ข้ายอมรับ
ปัญหานี้ยากลำบาก
พร้อมที่จะสละทุกสิ่งที่เจ้าเคยยึดมั่นหรือไม่
ข้ายอมรับ
นี่เป็นสินค้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
จับเจ้าโจรนั่น
เจ้าพร้อมทิ้งชีวิตไว้ข้างหลัง และเดินบนทางแห่งเงามืดแล้วหรือไม่
ข้ายอมรับ
ระวังหน่อยไอ้งั่ง
จากความมืดมิด เจ้าจะออกมาสู่แสงสว่าง และจากแสงสว่าง เจ้าจะกลับคืนสู่ความมืดมิด อย่าลืมคำสอนที่เจ้าเคยสาบานว่าจะยึดมั่น จงให้ใบมีดของเจ้าอยู่ห่างจากเลือดเนื้อของผู้บริสุทธิ์ แฝงกายท่ามกลางฝูงชน ไม่ทำให้กลุ่มพลาดอนภาพตกอยู่ในอันตราย นับแต่จากนี้ไป เจ้าคือ Hidden One
เจ้ามันไม่น่ากลัวหรอก